เทศกาลกินเจหรือการถือศีลกินผักที่จะมีพิธีแห่พระรอบเมืองในทุกๆปี โดยมีม้าทรงหรือร่างทรงของเทพเจ้า ใช้อาวุธทิ่มแทงไปตามร่างกายเดินแห่กันไปทั่วเมือง ซึ่งเทศกาลถือศีลกินเจเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกที่หมู่บ้านไล่ทูหรือว่าหมู่บ้านกระทู้จังหวัดภูเก็ตนั่นเอง โดยคนไทยเชื้อสายจีนที่มีความเชื่อและศรัทธาในเรื่องของเทพเจ้า จึงได้มีการอัญเชิญเทพเจ้ามาคุ้มครองให้อยู่เย็นเป็นสุข ผ่านตัวกลางบุคคลอย่างม้าทรง หรือร่างทรงของเทพเจ้าจีนที่ต้องเป็นผู้ถูกคัดเลือก ไม่ใช่ว่าใครก็เป็นได้ การทรมานตัวเองของม้าทรงถือเป็นการแสดงอิทธิฤทธิ์ของเทพเจ้าจีนที่ประทับร่างอยู่ บางความเชื่อว่ากันว่าม้าทรงทรมานตัวเอง เพื่อเป็นการรับเคราะห์และความโชคร้ายแทนผู้เลื่อมใสคนอื่นๆ ซึ่งวิธีการทรมานตัวเองของม้าทรงเนี่ยก็มีวิธีมากมาย บางครั้งก็จะคว้าอาวุธไม่ว่าจะเป็นดาบ ขวาน มีด เหล็กแหลม เอามาร่ายรำฟาดฟัน หรือว่าทิ่มแทงไปตามร่างกายของตนเอง โดยระหว่างที่ทำการทรมานตัวเองอยู่นั้น ผู้ที่เป็นม้าทรงจะไม่รู้สึกตัว
ม้าทรงนะฮะตกบันไดมีดลงมาจนเสียชีวิต
และก็ยังเคยมีกรณีที่ม้าทรงนะคะเคราะห์ร้ายเสียชีวิต ทิ้งตัวลงมาจากบันไดมีดสูงกว่า 10 เมตรที่จังหวัดระนอง เมื่อปีพ.ศ. 2555 ลักษณะนี้เขาเชื่อกันว่าเป็นการถูกเจ้าทิ้ง หรือว่าการถอยทรงกลางอากาศ ที่ร่างม้าทรงอาจจะไปกระทำผิดจึงทำให้ถูกเจ้าทิ้งกลางอากาศนั่นเอง เรื่องราวความลี้ลับของม้าทรงในเทศกาลกินผักยังคงทำหน้าที่ต่อไป ผ่านวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของคนไทยเชื้อสายจีน